C R six seven zero two four.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราต่อจาก อี พี ก่อนหน้าที่ว่าสี่ไร่ยี่สิบหกตารางวาหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะฮะที่ติดถนนชรหนึ่งศูนย์เก้าแปดกิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกนะ มาดูอีกแปลงหนึ่งนะที่เชื่อมต่อกับแปลง อี พี แรกสี่ไร่สองอ่าสี่ไร่ยี่สิบหกตารางวานะก็คือแปลงนี้ครับผมติดถนนคอนกรีตทางเข้าประมาณสัก ห่างจากถนนหลักสายหลักชรหนึ่งศูนย์เก้าแปดกิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกประมาณห้าสิบเมตรนะฮะคือแปลงนี้ครับ อ่าที่เตยสะพานตรงต้นกล้วยตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือสองไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวานะครับขายยกแปลงกันเลยทีเดียวแปดแสนบาทนะครับ ก็เป็นติดถนนคอนกรีตฮะทางไปสำนักสงฆ์ลั่วนะฮะ อยู่บ้านศรียังชุมฮะตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับเอกสารโฉนดนะครับ ที่ดินหนึ่งแปลงเลยทีเดียวนะฮะสองไร่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวายกแปลงกันฮะแปดแสนบาทนะครับ ก็ไม่ไกลจากถนนสายหลักนะฮะถนนโยธินนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินนะสำหรับสร้างบ้านหรือทำโคกหนองนาหรือทำจัดสรรเล็กๆนะทำร้านค้านะทั่วไปนะฮะ อยู่ตรงทางเข้าบ้านศรียังชุมนะฮะตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับติดถนนเกียรติด้านนี้ฮะตรงไปก็ไปบ้านศรีชุมแล้วแล้วก็สำนักสงฆ์ล้วนหรือพระธาตุเหล็กไหลแห่งการท่องเที่ยวแห่งของตำบลท่าข้าวเปลือกนะฮะ ก็มาดูแปลงนี้กันนะฮะ ตอนนี้เจ้าของขายด่วนนะเฉลี่ยไร่ประมาณสักสามแสนห้า ราคายกแปลงก็ประมาณแปดแสนบาทนะครับเป็นที่นานะทำนาปีละครั้งนะฮะ ด้านหน้าก็ติดคันชลประทานฮะติดลำเหมืองนะ แล้วก็ไม่ไกลจากถนนหลักละเพียงแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในแปลงกันลูกค้า ที่ดินถมประมาณสักหนึ่งเมตรครึ่งนะฮะ ที่ดินคือสองล็อกตรงนี้นะครับ ด้านข้างทิศเหนือก็ ลำเหมืองนะฮะ เดี๋ยวไปดูในแปลงกันลูกค้า เป็นที่นานะฮะ ทำนาปีละหนึ่งครั้งนะฮะ อยู่ทางเข้าบ้านศรียังชุมนะฮะ โดยแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองอำเภอแม่จันประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ห่างจากเชียงแสน สี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะ เส้นทางถนน หนึ่งศูนย์เก้าแปด นะฮะ กิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกเป็นถนนทางลัดเชื่อมระหว่างบายพาสสองบายพาสนะคือชลหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะฮะ แม่จันเชียงแสนฮะ และอีกบายพาสหนึ่ง ชลหนึ่งศูนย์หกสามนะฮะ ก็เชื่อมระหว่างเชียงแสนดอยหลวงแล้วก็เชียงรายนะครับ ระยะทางก็ทั้งสองบายพาสนี่ก็ระยะทางก็ครึ่งครึ่งครึ่งนะฮะ ประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ พิเศษฮะ แปลงนี้สามารถเชื่อมกับแปลง อี พี เมื่อก่อนฮะ สี่ไร่สอง สี่ไร่ยี่สิบหกตารางวานะฮะ ที่ติดถนนสายหลักเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าซื้อตัวนี้อีกแปลงหนึ่งก็ติดกันเลยทำให้เป็นหกไร่เลยนะฮะ ติดถนนสองด้านเลยทีเดียวนะฮะ ซื้อรวมกันก็สามารถทำจัดสรรได้นะฮะ ก็ราคานี้นะฮะ สองไร่หนึ่งงาน สิบสอง ตารางวานะ ราคานี้พร้อมโอนให้ทันทีนะฮะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นชุมชนภูเขาแล้วก็ทุ่งนานะครับ แปลงนี้ใกล้กับเทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกประมาณ แปดร้อย เมตรนะฮะ ไม่ไกลนะครับ ก็ห่างตัวเมืองอำเภอแม่จันสิบแปด กิโลเมตรนะฮะ ทิศเหนือนะฮะ ที่หันหน้าไปทางถนนสายหลักนะ ก็จะติดลำเหมืองฮะ ลำเหมืองที่ปล่อยน้ำมานะฮะ จาก จากชุมชนหรือจากเขื่อนนะฮะ ที่แปลงสวยเลยทีเดียวนะฮะ แปลงนี้นะครับ ยกแปลงกันเลยทีเดียว สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบสอง ตารางวา แปดแสน บาทเท่านั้นนะฮะ ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆ สร้างบ้านหรือ ที่ดินสำหรับทำจัดสรรทำร้านค้าทำโกดังได้หมดนะฮะ แปลงนี้อยู่ทางเข้า บ้านศรียังชุมนะฮะ ตำบลท่ากระเบือก อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย แล้วก็ทางไปสำนักสงฆ์ลวะนะฮะ หรือพระธาตุเหล็กไหลนะฮะ และที่สำคัญนะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งคือนะฮะ วัดบ่อน้ำทิพย์นะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของ ตำบลท่าข้าวเปลือกนะฮะ ใกล้สำนักงานเทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะฮะ ลักษณะกายภาพโดยทั่วไปก็จะเป็นทุ่งนานะฮะ แล้วก็ รอบล้อมด้วยชุมชนแล้วก็ภูเขานะฮะ บรรยากาศดีครับ เป็นที่สวยนะฮะ ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กสำหรับสร้างบ้านนะฮะ ใกล้สำนักงานที่ดิน ใกล้สำนักงานเทศบาลตำบลท่ากระเปือกนะ ก็ดูแปลงนี้ได้นะฮะ ก็ราคานี้ก็พร้อมโอนให้ลูกค้าเลยนะฮะ แปดแสน บาทนะ พร้อมราคาค่าค่าโอนค่าภาษีค่าใช้จ่ายต่างๆในสำนักงานที่ดินอำเภอแม่จันนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้าง สี่สิบสี่ เมตรนะครับ ลูกค้าแปลงนี้นะฮะ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง เมตรนะฮะ ส่วนด้านหลังก็ประมาณ สามสิบ เมตรนะฮะ
อันนี้ทางไป สำนักสงฆ์ลัวะนะฮะหรือวัด พระธาตุเหล็กไหลนะฮะ
เรามาดูภาพมุมสูงกันนะครับ จะเห็นว่าภาพมุมสูงนะฮะ แปลงนี้นะฮะ จะใกล้ถนนสายหลักมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็น อ่า เป็นแปลงที่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะฮะ ศรียังชุมนะครับ ระยะห่างจากถนนมาตรงแปลงนี้ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบอีกพิกัดหรือธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับทางเข้าหมู่บ้านสาม สามารถปลูก อ่า ทำโกดังร้านค้าอะไรได้หมดนะฮะ หรือทำบ้านได้หมดนะฮะ ก็ทางจุดเชื่อมนี้ถ้าลูกค้าต้องการขยายนะให้เป็นเยอะกว่านี้ก็ได้อีก สี่ไร่ ยี่สิบหก ตารางวาทำให้เป็น หก ไร่กว่านะฮะ ทำให้ติดถนนทั้งคอนกรีตทั้งถนนสายหลักนะฮะ สี่ไร่กว่า อี พี ก่อนหน้านี้นะลูกค้านะฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่พื้นที่เยอะนะฮะ สามารถขยายได้อยู่นะครับ ก็ขายถูกกันเลยทีเดียวนะฮะ แปดไร่ เอ้ย สองไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสอง ตารางวานะ ยกแปลงกันเลยทีเดียว แปดแสน บาทนะครับ ใกล้เทศบาลตำบลท่ากระเผือกประมาณ แปดร้อย เมตรนะฮะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองอำเภอแม่จัน สิบแปด กิโลเมตรฮะ แล้วก็ตัวเมืองเชียงรายประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะ ก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะฮะ สำหรับซื้อทิ้งไว้หรือซื้อทั้งบ้านนะฮะ ก็สามารถดูแปลงนี้ได้นะครับ ก็ฝากกันเลยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะฮะ ฝากด้วยนะฮะลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดที่มีที่ดินในจังหวัดเชียงรายนะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นบ้านนะฮะ ที่นาที่สวนนะฮะ หรืออาคารพาณิชย์นะฮะ ที่ต้องการให้เชียงรายขายที่ดินนะฮะ อ่า โปรโมททาง ทำการตลาดให้นะ รบกวนทักไลน์เข้ามานะ ไอ ดี ฟองหอมนะ หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะฮะ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับ สองไร่หนึ่งงาน สิบสอง ตารางวานะ ยกแปลงกันเลยทีเดียว แปดแสน บาท ราคานี้พร้อมโอนกรรมสิทธิ์และค่าใช้จ่ายต่างๆในสำนักงาน สำนักงานที่ดินนะฮะ แปลงนี้ไม่ติดภาระนะฮะ ลูกค้านะฮะ จะเห็นภาพมุมสูงนะครับ อยู่ทางเข้าเลยนะฮะ ทางเข้าหมู่บ้าน ศรียังชุมนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะฮะ เพจดีๆกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ